สวัสดีค่ะ พบกับภาษาญี่ปุ่นง่ายนิดเดียวกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะพี่ขวัญค่ะเดี๋ยวรบกวนทางพี่ขวัญแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขวัญเดช Japanese Short Book by ขวัญค่ะ สาวไทยหัวใจรักภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็วันนี้นะคะมาเป็นเกรดให้กับน้องเปิ้ลนะคะ วันนี้น้องเปิ้ลจะพูดคอนเทนต์เกี่ยวอะไรดีคะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วว่าจะเป็นเวอร์ชันสองภาษาคือภาษาไทยและภาษาญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ
โอเค ค่ะ เดี๋ยวน้องเปิ้ลจะพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ แล้วเดี๋ยวขวัญจะแปลเป็นภาษาไทยให้นะคะ มาดูกันนะคะจะเป็นอย่างไร
<laughs>
<laughs>
ก็เริ่มเลยเนาะนี่นะคะเราอยู่ที่
ได้
nihonmura ใช่ไหมคะพี่ขวัญ
ค่ะ nihonmura นะคะ
ภาษาญี่ปุ่นนะคะจะบอกว่า Ima wa nihonmura ni imasu
อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ nihonmura นะคะ หรือที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือ J-Park นั่นเองนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ทีละคำนะคะ Ima แปลว่า
ตอนนี้ค่ะ
วะนะคะเป็นคำช่วยนะคะเป็นไวยากรณ์ในภาษาญี่ปุ่นค่ะแล้วคำต่อมา
ค่ะ
nihonmura นะคะแปลว่า
นิฮงมุระค่ะ ก็คือหมู่บ้านญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ซึ่ง J-Park นะคะ ได้ถูกขนานนามว่าเป็น nihonmura นะคะ ก็คือหมู่บ้านญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ
ต่อมานะคะ นินะคะก็เป็นคำช่วยเหมือนกันนะคะบ่งชี้ถึงตัวสถานที่นะคะแล้วก็คำสุดท้ายนะคะ imasu imasu นะคะแปลว่าเป็นอยู่คือนะคะในกรณีที่เป็นสิ่งมีชีวิตก็จะใช้คำว่า
ค่ะ ค่ะ
imasu
อิสมัส
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตจะใช้คำว่า
อาริมัสนะคะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาพูดพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ
ได้ค่ะ โมอิจิโดะนะคะ
Ima wa nihonmura ni imasu
ตอนนี้เราอยู่กันที่ nihonmura นะคะ หรือ J-Park นั่นเองค่ะ
อ่า
งั้นเราสองคนไปกันแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ จ้ามาตะคอนโดค่ะ บ๊ายบา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยสวัสดีค่ะ
ที่ nihonmura นะคะก็จะมีร้านค้านะคะที่เลียนแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะคะจะมีวัดคินคาคุจิด้วยนะคะแล้วก็เหมาะสำหรับเป็นที่ที่เช็คอินนะคะสามารถมาเช็คอินได้เลยสถานที่สวยงามมากเลยนะคะที่จอดรถก็เยอะมาสะดวกด้วยนะคะอยู่ติดกับบายพาสมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดค่ะตอนนี้มีทุ่งทานตะวันเต็มไปหมดเลยอะ
ภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรนะคะ
ดอกทานตะวันภาษาญี่ปุ่นน้องสาวของชินจังชื่ออะไรคะ
อ๋อ น้องสาวของชินจังชื่อว่าอ๋อ
ชินจังชื่ อ
ฮิมาวาริใช่ไหม
ใช่
ฮิมาวาริเดสกะ
แล้วค่ะฮิมาวาริเดสฮิมาวารินะคะแปลว่าดอกทานตะวันค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค
โอเค
งั้นเราไปกันต่อเลยค่ะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งของ nihonmura นะคะชั้นสองนะคะก็จะมีร้านค้านะคะ shopping mall เล็กๆนะคะส่วนชั้นล่างนะคะก็จะเป็นร้านแบบ open shopping นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะดูสไตล์ญี่ปุ่นนะคะมีโคมประดับด้วยนะคะแล้วก็มีปลาที่พี่ขวัญชอบมากเลย
ใช่ ปลาสุภาพนั่นเอง
ก็คือปลาคาร์ฟนะคะ
ตัวใหญ่มาก
แต่ว่าตอนนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ บรรยากาศตอนเย็นนะคะ เย็นลมสบายเนาะ เย็นสบายลมก็เบาๆนะคะ
ใช่ใช่
ดูไม่อึดอัดนะคะ คนก็ไม่ค่อยเยอะ แต่ออกมาข้างนอกอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเช็คอินชัยชนะนะคะ คลิปนี้นะคะต้องขอบคุณ Special Guest พี่ขวัญสาวไทยหัวใจรักภาษาญี่ปุ่นนะคะสำหรับในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร ติดตามชมกันได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ใน YouTube ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ